ไปต่อครับ เดินขึ้นต่อ สองทางเป็นป่าครับ เป็นป่า เราเป็นทางขึ้นนะครับ เดินขึ้นป่าครับเดิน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  บอกได้เหนื่อยอ่ะนี่ก็เป็นป่านะนี่เป็นป่า ยังไม่รู้อ่ะเดินต่อไปครับ บอกเลย งานนี้เหนื่อย โอ้ เหนื่อย โอ้ลมเย็นดีครับ ลมเย็นดี ลมเย็นดีไม่ร้อน วันนี้ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ เสียงนกก็มี เนี่ยต้นไม้นะครับ นี่บรรยากาศ ต้นไม้ทั้งนั้น สองฝั่งทางขึ้น ทางขึ้นทางลงทางเดียวกันนะครับ ทางรถอีกทางหนึ่ง บอกเลยหอบเหมือนกัน ไปครับไปต่อ อาจารย์ถอดรองเท้าแล้ว ถอดรองเท้าเลย บรรยากาศ มีแต่ป่ามีแต่เขานะครับต้นไม้ มีป่ามีเขา อย่าลืมมีเราด้วยนะ เดินต่อ นะครับบรรยากาศไม่ครับมีแต่ท้องฟ้าแล้วก็ต้นไม้ ท้องอากาศร่มรื่นครับ โอ้ซุ้มเห็ดก็มีนะครับให้นอนพักผ่อน ใช่ไหม นี่ครับ ซุ้มเห็ด นี่ครับเจออย่างหนึ่งเจออย่างหนึ่งครับ เจออย่างหนึ่ง ครับนี่ครับ ทางเดินทางเดิน ครับนี่ไงบรรยากาศ นี่ครับธรรมชาติล้วนๆมันอยู่ในป่าแล้ว บรรยากาศร่มรื่นครับ เหมาะสำหรับพักผ่อน มันก็มีอะไรไม่อะไรไม่บอกครับตัว อยู่ตรงไหนนะ นี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เดินต่อไม่รู้ครับอยู่ไหนแล้ว นี่ครับ ที่นั่งเล่นครับแม่ไอเดียแจ๋วมากครับเอากิ่งไม้มาเสียบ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  ยังไงครับ นี่ ล้อมรอบด้วยต้นไม้และกิ่งไม้ อันนี้ก็ว่าเป็นโรงเรียนเก่านะครับ